สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับ รายการของเรานะครับย้ำกันทุกครั้งว่าเปิดโอกาสให้คนหูหนวก และคนตาบอดนะครับได้ขึ้นมาประชันความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อบนเวทีแห่งนี้นะครับ วันนี้เรามีล่ามจอยครับเป็นล่ามภาษามือครับ
และครั้งนี้นะคะก็เป็นการเก็บคะแนนในรอบสุดท้ายของผู้เข้าแข่งขันตาบอดแล้วค่ะ
อืม
ใช่ครับ เราจะรู้แล้วครับว่าใครนี่ครับจะเป็น 2 คนที่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ
วันนี้ค่อนข้างกดดันมากๆนะครับ เพราะว่าต้องมีหนึ่งคนที่กลับบ้านไปด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่า 3 ท่านนี้กดดันเหมือนเราหรือเปล่านะครับ ต้อนรับกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ พี่ตรี พี่ต้องเด่นน้องทันนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
วันนี้จะต้องมีคนกลับบ้านหนึ่งคนด้วยนะครับ ต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนนะครับ พี่เอ๋ไบรท์วิ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เอาละวันนี้สดชื่นสดใสนะครับ เดี๋ยววันนี้จะต้องมีหนึ่งคนที่กลับบ้านไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่จะถามก็คือมีอะไรอยากบอกกับเพื่อนๆที่เข้าแข่งขันของเราบ้าง <laughs> พี่เอ๋ครับ
ก็สามคนนี้คือหนึ่งในตองอูนะครับสู้ไปด้วยกันครับ
เราคุยกันว่า เอ้ย เดี๋ยวใครไปต่อนะมาเลี้ยงข้าวนะวันนี้นะเออ
ใช่
ใครไปต่อโดนเลี้ยงข้าวนะครับ
เฮ้ยน้องใบกระเป๋ากางเกงตุงๆนะเนี่ย
โทรศัพท์มีโทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์
สามคนเนี้ยเราสนิทกันอยู่แล้วคือใครก็ได้แล้วในแก๊งเราเพราะยังไงเราก็ต้องไปด้วยกันกลับด้วยกันค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
กลับพร้อมกันเลยเฮ้ย
เฮ้ย แม่
ดูสักสองคนเถอะ
วันนี้ปรัชนีที่จะมาตอบคำถามให้คำถามกับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยไม่ใช่กรรมการครับ ไม่ใช่แก๊งพิธีกรด้วยนะครับ แต่จะเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวเราไปทักทายพวกเขากันหน่อยนะครับ สวัสดีครับปรัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ย
หุย ใครอะ
คนที่สองใครครับ
จำผมได้ไหมครับ
เอ้ยและปรัชนีอีกหนึ่งคนครับ ทักทายมาหน่อยครับ
คิดถึงจังเลยครับ
เอ้ย
ว้าว
อ่ะถามผู้แข่งขันรู้ไหมว่าปรัชนี3ท่านของเรานี้เป็นใครบ้าง วีรู้ไหมครับ
รู้ค่ะ
ใครบ้างครับ
ใครบ้างครับ
น้องหนูเดียวคุณบอยปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
คุณเอ๋แล้วครับ
ผมจำได้พี่ปลั๊กไฟคนเดียว
ใช่
และวันนี้นะครับเรามีเซอร์ไพรส์นะฮะทีมงานของเราก็ติดต่อปรัชนีมานะครับขอเสียงปรบมือให้กับหนูเดียวบอยและปลั๊กไฟ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พบกับ3คนนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องมาจัดลำดับกันเหมือนเดิมนะครับกับเกมแผ่นป้ายของเรานะฮะแต่ครั้งนี้แคนไม่มีเกมอะไรมาแบบจัดลำดับและให้เลือกกันเองว่าใครจะเป็นคนเลือกแผ่นป้ายก่อนคนแรก3คนตัดสินใจกันเองเลยครับ
ให้ตกลงกันเอง
พี่วิเลย
พี่วีเลือกก่อนใช่ไหม
ค่ะ
พี่วิ
วีแล้วใครต่อครับ
ผมครับ
ไบร์ทแล้วก็พี่เอนะครับ วิครับตอนนี้แคนมีอยู่3แผ่นป้ายนะครับหมายเลขที่1หมายเลขที่2หมายเลขที่3ลำดับที่1 2 3เอาป้ายไหนดีครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะครับ
1นะครับเพราะฉะนั้นวิจะได้ฟังคำถามจากปรัชนีคนนี้ครับ
หนึ่ง ครับ
คุณบอย
ว้าว
ไบรท์ครับเลือกแผ่นป้ายไหนครับระหว่าง 2 กับ
เลขสองครับ
3ฮะ
สองครับ
2นะครับ
สองครับ
2ไบรท์จะได้ฟังคำถามจากคนนี้ครับ
ครับ
นูเดียว
โอเค
เพราะฉะนั้นพี่เอนะครับเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะฮะ เราได้ฟังคำถามจากปลั๊กไฟนั่นเองครับ
เฮ้ยแล้วเขาจำเสียงพี่ปลั๊กไฟได้คนเดียวด้วยนะ
นั่นน่ะสิ ถือว่า
จิตใจตรงกัน
เดี๋ยวรอดูว่าคำถามของปรัชนีของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ
ผูกพันหรือเปล่าไม่รู้
ประมือต้อนรับปรัชนี3คนของเรานะครับหนูเดียวปลั๊กไฟและก็บอยกลับมาเยือนเวทีของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะถามความรู้สึกกันหน่อยนะฮะปลั๊กไฟ
ว้าว
กลับมาวันนี้ได้มาเป็นปรัชนีด้วยได้กลับมาเยี่ยมรายการอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ยังรู้สึกตื่นเต้นครับก็เหมือนกลับมาครั้งแรกนะครับ รู้สึกครั้งแรกรู้สึกยังไงครั้งนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนี้อยู่เลยครับ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงใครอ่ะ
อ่าฮะ
คิดถึงทุกคนที่สตูค่ะ
โอ้ย
น่าจะตื่นเต้นเหมือนเพื่อนๆนะครับแต่ว่าก็พยายามเตรียมคำถามที่ ไม่ง่ายเอาไว้นะครับ
ไม่ง่าย
ใครใครใคร
โอ้โหเรานึกว่าจะพูดว่าง่าย
ครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็จับฉลากกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าใครจะได้รับคำถามจากใครบ้างนะครับเดี๋ยวต้องดูเลยครับว่าการตอบคำถามของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรและคำถามจากปรัชนีจะยากขนาดไหนนะฮะเข้าสู่ช่วงตอบคำถามกันเลย ถึงคิวการตอบคำถามคนแรกของเราวันนี้ก็คือวินะครับซึ่งวิจะได้คำถามจากคุณบอยนั่นเองครับคุณบอยครับ ขอคำถามครับ
ผมได้รับการ แชร์ข่าวต่อมานะครับว่า ประเทศไทยนะครับจะปิดประเทศนะครับ เพราะว่าจะมีม็อบใหญ่ครับ ก็เลยอยากมาขอคำปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำจากคุณวีนิดนึงว่า ถ้าผมอยากรู้ว่าเรื่องเนี้ยครับมันเป็นข่าวลวงหรือว่าเป็นข่าวจริงอะไรเงี้ยนะครับผมจะต้องไปหาข้อมูลจากใครหรือว่า ที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ครับผม
นี่เป็นคำปรึกษาจากคุณบอยนะครับ
ค่ะ
วิครับมีเวลาในการให้คำปรึกษา2นาที พร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ค่ะอันดับแรกนะคะคุณบอยต้องดูก่อนว่าข่าวที่รับมาเนี่ยจากสื่อไหนนะคะมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากเช็คข้อความข่าวลวงข่าวปลอมเนี่ยเช็คไปที่ เป็นเว็บไซต์ของ1200นะคะสามารถไปเอาข้อความเนี่ยไปเช็คได้เลยว่าข้อความนี้เป็นข่าวลวงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องมีสติก่อนอย่าเพิ่งคิดไปตาม ข่าวที่เราเสพมารับมานะคะก่อนแชร์ทุกครั้งอะค่ะต้อง มีสติแล้วก็ดูที่มาว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่าค่ะ และที่สำคัญก็คือตรวจสอบให้ละเอียดด้วยนะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ว เดี๋ยวฟังความคิดเห็นจากกรรมการกันหน่อยนะครับ ขอเริ่มต้นที่คุณตรีครับ
คำสำคัญที่พูดถึงเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่ออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีสติก่อนที่จะแชร์ไปนะครับ แล้วก็ ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร อันนี้อาจจะ 1200 เป็นเบื้องต้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลอะไรก็จะมีหลาย ๆ แหล่งข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ Anti Fake News ของทางกระทรวง DES ก็สามารถที่จะตรวจสอบเป็นส่วนหนึ่งได้นะครับถ้าเพิ่มเติมเราก็อาจจะทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้น ในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ๆ จริง ๆ นะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ พี่โต้งเหน่งครับ
ค่อนข้างที่จะครบนะคะในแง่ที่ว่ามีสตินะคะ เช็คข่าวก่อนนะคะตรวจสอบให้แน่ใจ ว่าที่มาที่ไปข่าวมาจากไหนนะคะในขั้นตอนต่อไปก็คือรู้ให้ละเอียดลงไปว่าอ่ะแล้วจริงๆจะเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใจความหลักๆเนี่ยคุณวิพูดได้ครบแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ น้องทันครับ
ค่ะเป็นไหวพริบที่ดีมากในการให้คำแนะนำแล้วก็ชื่นชมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมในกรณีถ้าเราแบบมีเวลาเพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นช่องทางทางเลือกให้กับบางกลุ่มที่อาจจะไม่สะดวกในช่องทางการโทรหรือว่าเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับคุณบอยได้รับคำแนะนำจากวิโอเคไหมครับ
ก็โอเคครับถือว่า ก็จะเอาไป ทำตามดูครับ
โอเคนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอยแล้วก็วิด้วยครับ คนแรกผ่านไปแล้วนะครับ คิวต่อไปที่จะตอบคำถามนะครับก็คือไบรท์นั่นเองครับ คราวนี้มาถึงคิวของไบรท์นะครับไบรท์นั้นจะได้ฟังคำถามจากปรัชนีของเราก็คือหนูเดียวนั่นเอง พร้อมนะครับ หนูเดียวครับ ขอคำถามครับ
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า มีอยู่วันหนึ่ง คุณยายของหนูเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากคนคุ้นเคย ที่บอกว่าคนคุ้นเคยเพราะว่าเสียงคือใช่เลย แล้วก็ใช้คำสรรพนามเรียกแทนได้ถูกต้อง ตามปกติที่คุยกัน คราวนี้เนี่ยคนคุ้นเคยคนนี้ก็ บอกคุณยายว่าขอยืมเงินในจำนวนหนึ่งซึ่งก็มากมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ คุณยายก็ตกลงให้เงินจำนวนนี้ไป โดยคนคุ้นเคยคนนี้ได้ ส่งเลขบัญชีให้ทาง SMS ในวันต่อมาตัวหนูเดียวเองก็ได้รับ inbox จากคนคุ้นเคยคนนี้เหมือนกัน แต่ จำนวนเงินก็เท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าหนูเดียวรู้สึกเอะใจ อยากจะถามพี่ไบรท์ค่ะว่าถ้าพี่ไบรท์เจอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย พี่ไบรท์มีวิธีการตรวจสอบและป้องกันตนเองอย่างไรคะ
อ่ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจนะครับไบรท์มีเวลานะครับ2นาที พร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ก็ สำหรับในกรณีนี้นะครับถ้าเกิดว่า มีคนคุ้นเคยเนาะซึ่งอาจจะเป็นคนรู้จักของเราจริงๆ อันนี้ทีนี้เรื่องแรกเนี่ยเราต้องตรวจสอบก่อนว่า คนคนนี้เป็นบุคคลที่มีตัวตน จริงไหมเชื่อใจได้ไหมชื่อนามสกุลเลขบัญชีอะไรยังไง ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรณีที่เราอยากจะช่วยเหลือจุนเจือ ก็อาจจะเป็นในจำนวนเงินที่เราสามารถช่วยเหลือได้ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกอะครับก็คือบอกว่าไม่สะดวกนะครับจริงๆมัน ก็เป็นสิ่งที่เราเป็นน้ำใจของเราเนาะเราอยากจะช่วยหรือไม่สะดวกจริงๆก็อาจจะบอกได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยต้องมีการตรวจสอบข้อมูลให้ตรง ก่อนนะครับที่จะทำการโอนเงินเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า <coughs> มีเหตุการณ์ที่มันผิดปกติอย่างเงี้ยครับเรื่องของการโอนเงินหรือว่าโอนไปผิดแล้วทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะต้องเมื่อเงินมันโอนไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เงินมันอาจจะไปถึงอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะได้กลับมา มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบเข้าไปติดต่อทางธนาคารเนาะเพื่อที่จะ ดำเนินการอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับก็ให้ทาง ธนาคารแล้วก็ทางเป็นเรื่องของกฎหมายถ้าเกิดว่า มีเหตุการณ์ที่มันเป็นการหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนที่ สามารถที่จะ สามารถที่จะทำต่อไปได้เนาะมันก็อาจจะเป็นในส่วนของการแบบ ปกป้องป้องกันข้อมูลส่วนตัวของตัวเองให้มากกว่านี้นะครับในเรื่องของการ การปิดบังหรือว่าปกปิดข้อมูลส่วนตัวของเราที่จะไม่เผยแพร่ข้อมูลของเราเนี้ยไปในโลกออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ
หมดเวลา
ป้องกันครับ
ใช้เวลาครบถ้วนนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องทันครับ
เป็นทางเลือกให้กับการวิธีการรับมือเนาะถ้าสมมติว่ากรณีที่แบบดันตกใจแล้วรู้สึกว่าอยากช่วยเหลือคนใกล้ชิดรีบโอนไปก่อนและดันโอนผิดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการถูกหลอกลวงจะมีวิธีการยังไงบ้างก็อาจจะมีการแบบว่าทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงเป็นเกร็ดความรู้ว่าถ้าโดนหลอกลวงก็ต้องติดต่อธนาคารหรือว่าติดต่อส่วนงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลได้เรียกว่า ครอบคลุมแล้วก็มีแบบรายละเอียดเชิงลึกมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ต้องเหน่งครับ
สิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือจริงๆเราสามารถ ไม่ใช่แค่ติดต่อธนาคารอย่างเดียวเราไปแจ้งความได้เลยนะคะอันนี้สำคัญมากๆนะคะเพื่อที่ว่า ถ้าเราพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นมิจฉาชีพจริงๆเนี่ยตำรวจจะได้มีข้อมูลไว้นะคะว่า คนนี้นะคะมาจาก IP นี้เบอร์โทรนี้มาจากไหน จะได้พยายามติดต่อเพื่อที่จะทำการจับกุมแล้วก็เขาจะได้ไม่มีโอกาสไปทำแบบนี้กับคนอื่นต่อไปอีกนะคะแต่ข้อมูลอื่นๆที่คุณไบรท์ให้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็คำนึงถึงในแง่ของมนุษยธรรมที่จะช่วยเหลือด้วยก็ไม่ได้ปิดประตูตัดเสียทีเดียวค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ คุณตรีครับ
จริงๆแล้ว สถานการณ์ที่หนูเดียวให้มาเนี่ย โหโหดมากเลยนะ มีทั้งโทรมี SMS ด้วยนะรวมถึงแบบว่า inbox มาด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อจึงจำเป็นมาก การมีสติถึงจำเป็นมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะหนูเดียวแล้วฮะวันนี้พี่ไบร์ทตอบคำถามเป็นยังไงบ้างครับ
ตอบได้ ครบค่ะ แต่ก็ยังมีบางประเด็นที่ เอ๊ะ หนูขออีกนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ก็ ขอให้พี่ไบร์ทโชคดีนะคะ
เออโอเควันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับหนูเดียวแล้วก็ไบรท์ด้วยนะครับ มาแล้วครับคราวนี้ถึงคิวของพี่เอนะครับและคนที่จะมาให้คำถามก็คือปลั๊กไฟนั่นเองพี่เอพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
มั่นใจแล้วครั้งนี้นะฮะ
ได้นะฮะ
คำถามจากปลั๊กไฟเชิญครับ
ครับคำถามของผมก็คือมีอยู่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารนะฮะโทรมาแล้วก็พูดถึงเรื่องของบัตรเครดิต ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่โทรมาเนี่ยให้ทั้งข้อมูลทั้ง ชื่อนามสกุลพร้อมกับ เลขบัตรเครดิตของผมทั้งด้านหน้าด้านหลังอย่างถูกต้องเลยนะฮะเขาได้บอกว่าผมได้มีการใช้ยอดเงินซึ่ง มี มูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงเกินความเป็นจริงที่ผมได้ใช้ไว้นะฮะ และทีนี้ เขาก็เลยทวงยอดค่าใช้จ่ายของผมจะให้ผมชำระภายในวันนี้หากผมไม่ชำระภายในวันนี้ผมจะ ถูกดำเนินคดี ถึงขึ้นศาล นะครับผมก็เลยอยากจะถามคุณเอว่า สิ่งที่ผมกำลังเจอเนี่ย คุณเอจะให้คำแนะนำหรือผมควรจะปฏิบัติอย่างไร ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ เอาละ พี่เอครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
แม่หนูปลั๊กไฟนะลูกนะปรึกษาลุงเอ๋เนี่ยก็ดีถูกคนถูกใจถูกชะตาแล้วละตั้งแต่ตอนแรกนะคือหนูเนี่ยไปข้อมูลบัตรหลังบัตรหน้าบัตรอะไรเนี่ยที่เอาไว้ในสื่อในไลฟ์เนี่ยจริงๆไม่รู้ไปหามาไงทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะแยะไปหมดเลยนะหนูนะ มิจฉาชีพเยอะทีนี้ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวในหลักอุดมสื่อข้อที่4เนี่ยก็บอกว่าอย่าไปทิ้งเวลาไปอยู่ที่ไหน log out log in log out ออกให้หมดแล้วไอ้เรื่องของข้อมูลออนไลน์บัตรเครดิตเนี่ยเรารู้แล้วว่า ถ่ายรูปกันใหญ่เลยกดชัตเตอร์ใหญ่เขินใหญ่เลย รู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะหนูเราต้องระวังให้ดีเขารู้หมดแหละข้อมูลหน้าบัตรหลังบัตรนี่บัตรลุงมันก่อนเขาลุงไปหาเมียน้อยยังรู้เลย นะแต่ว่าลุงล้อเล่นนะอย่ามองผมตาเขียวอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าเวลาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะข้อมูลแจ้งมาเราก็ตกใจสื่อเนี่ยทุกวันนี้สังคมเนี่ยจำไว้เลยนะฮะคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านเขาล้อเล่นกับความกลัวความโลภความรักความไรของเราเนี่ยมาทำให้รักพูดดีของผมเนี่ยปาขาปาขาดอกนั้นไม่จริงไม่จริงนะหนุ่มปลั๊กไฟนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเช็คให้ดีสถาบันการเงินโทรมาเบอร์ถูกหรือเปล่าเบอร์ธนาคารสีอะไรเลขหลังแต่มันมีกี่ตัวกี่ตัวเบอร์ธนาคารเท่าไหร่ไม่เลขตองเลขกี่ตัวเหมือนกันหมดนะคุณ ฟังวะเนี่ยอย่าหลับที่
ฟังอยู่ฟังอยู่
นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจว่าเนี่ยทุกวันนี้ภัยไซเบอร์มันเยอะคนโดนดูดบัญชีเนี่ยใครโทรศัพท์มือถือรีโมทเนี่ย คุณมันน่ากลัวเยอะแยะมากมายแล้วการรู้เท่าทันสื่อก็บอกแล้วนะว่าอย่าไปทิ้งร่องรอยใดไว้ให้เป็นหลักเป็นฐานนะเยาวชนที่ดูหนูระวังนะเล่นกงเล่นเกมมาลูกนะ ใครเข้ามาข้อมูลขโมยข้อมูลส่วนตัวไปหลอกเอาตังค์แม่กินขนมกินอะไรบาปกรรมนะอย่าเที่ยวทำไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นภัยสังคมนะหนูนะลุงเอ๋ก็อยากจะเตือนให้ดีว่าก่อนที่เราจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีไม่ต้องกลัวไม่เป็นการฟ้องศาลหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคุณโทรไปถามธนาคารที่เป็นต้นขั้วบัตรเครดิตเดี๋ยวเขาก็บอกว่าไม่จริงบัตรเครดิตไม่อยู่ในกระเป๋ากางเกงเราใครจะมารูดได้ซิปคุณยังรูดกางเกงซิปรูดเองมันจะมีใครรูดอยู่เลยนะคุณนะ ว่าเวลานี่5 นาทีหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยยังจะหมดแล้วจะหมด
เฮ้ย
นะคุณนะก็ขอให้คุณโชคดี
แล้ว หมดเวลา
หมดแล้วเว้ย
โอ้ยลุง สรุปโอนให้เมียน้อยไปเท่าไหร่
เอา
2 ล้านเอ้ย
<laughs> พี่ตรงเหน่งครับเป็นไงบ้างครับพี่เอ๋วันนี้ฮะ
ง่ายที่สุดก็คือว่า เลขของเบอร์โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ของธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไหนนะคะก็บอกแล้ว
อืม
แล้วก็ง่ายที่สุดก็คืออย่าเพิ่งตกใจให้มีสติแล้วก็โทรกลับไปเช็คที่ธนาคารต้นสังกัดของบัตรเครดิตเรานะคะแต่ว่าเราก็ยังมี ข้อควรที่จะระวังมากไปกว่านั้นได้อีกนะคะอย่างเช่นว่า เราจะทำยังไงในเรื่องไม่ไปทิ้งหรือว่ากรอกข้อมูลอันนี้คุณเอกบอกแล้วล่ะแต่ว่าบอกให้ละเอียดไปกว่านั้นได้ค่ะ
ขอบคุณครับ น้องทันครับ
ค่ะในแง่มุมที่เขาอาจอย่างพี่ปลั๊กไฟอาจจะโดนแบบว่าโทรมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างหรือมีวิธีการ
อืม
recheck อะไรเพิ่มเติมไหมรวมถึงอาจจะต้องแจ้งความก่อนหรือเปล่าเพื่อจะทำให้เราสามารถชัวร์ว่าเอ้ยข้อมูลเรามันไปถึงเขาแบบค่อนข้างเยอะแล้วเงี้ยค่ะจะอาจจะได้เป็นวิธีการป้องกันแบบอีกชั้นหนึ่งในการที่เราจะตรวจสอบข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยเป็นส่วนที่ พี่เพิ่มเติมถ้าสมมติว่าพี่เอ๋มีเวลาในตอนนั้นก็อาจจะแบบว่าเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่าครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ตรีครับ
อย่างแรกเป็นสิ่งที่คุณเอ๋พูดเลยว่ามาถึงอย่าตกใจนะครับให้คิดให้ได้ก่อนนั่นคือการมีสติเป็นเรื่องแรกที่เราพูดถึงกันเสมอเลยเรื่องสติแล้วก็เราต้องเอ๊ะก่อนใช่ไหมครับอย่างที่สองที่ผมเขียนไว้นะครับสำหรับโจทย์ของหลานปลั๊กไฟเนี่ยก็คือมิจฉาชีพเขาจะมีสถานการณ์แล้วเขาก็จะเล่นกับเรื่องต่างๆเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกเล่นกับความกลัวของเราเสมออันนี้คุณเอ๋พูดถึงได้ชัดเจนนะครับเรื่องที่3ก็คือตรวจสอบกับ ธนาคารตรวจสอบกับแหล่งที่มาจริงๆว่าแบบโทรศัพท์เบอร์โทรนั้นน่ะ เป็นของจริงหรือเปล่า ถ้าจริงๆแล้วบางทีเราก็อาจจะแบบ สังเกตจากตัวเลขหมายเลขก็ได้เนี่ยคุณเอกก็บอก อยู่แล้วเหมือนกันหรือว่าบางทีเราอาจจะวางสายไปก่อนแล้วเดี๋ยว ขอเบอร์ติดต่อกลับขอนู้นนั่นนี่เพราะว่ามันไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้นหรอกในเรื่องของเรื่องแบบนี้ที่เป็นสถานการณ์ที่เขาพยายามสร้างสถานการณ์นะครับ4ก็คือเรื่องของการไม่ทิ้งหลักฐานไว้นะครับอันนี้คุณเอกก็พูดถึงเหมือนกันนะครับเรื่อง Digital Footprint บางทีที่เรา ไม่รู้ตัวก็มีที่เรารู้ตัวก็มีนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะจริงๆแล้วเราทิ้งหลักฐานไว้บางทีเราก็จำไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็5ที่สำหรับส่วนตัวที่เขียนไว้ก็คือเราต้องจัดการรับมือกับมันในกรณีที่เราโดนข้อมูลเราเนี่ยหายไปแล้วเราอาจจะต้องแจ้งความดำเนินคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มาคราวนี้ต้องมาถามหลานปลั๊กไฟหน่อยครับวันนี้ลุงเอ๋ตอบคำถามยังไงบ้างฮะ
ก็คุณเอกก็ค่อนข้างจะตอบให้คำแนะนำหรือว่ารายละเอียดเนี่ย ไปค่อนข้างที่จะได้ความรู้มากๆนะครับ
ปรบมือให้กับปลั๊กไฟกับคุณเอ๋ด้วยครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นการแข่งขันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราจะได้รู้แหละครับว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบและใครจะตกรอบนะครับเชิญทั้ง3คนบนเวทีเลยครับ
มาถึงช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วนะคะ การ์ตูนลุ้นมากเลยค่ะว่าใครจะได้ไปต่อและใครจะต้องตกรอบกลับบ้านไปค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ทั้งผู้เข้าแข่งขันนะครับกรรมการแล้วก็พวกเราตื่นเต้นกันมากๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มประกาศผู้ที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดคนแรกที่จะได้ผ่านเข้ารอบนะครับ และผู้เข้าแข่งขันที่ได้ผ่านเข้ารอบคนแรกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ วิครับ
อ้าวยินดีด้วยครับโอ้ โอ้ย
เอาละ ด้วยความที่เราเหลือผู้แข่งขันแค่2คนนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ผมจะประกาศต่อไปเนี่ยเขาคือคนที่จะได้ผ่านเข้ารอบนะครับและอีกคนคือผู้ที่ต้องกลับบ้านไปทันทีนะครับ จะเป็นไบรท์หรือว่าคุณเอนะครับ พร้อมนะครับ และคนที่ได้ผ่านเข้ารอบ ต่อไปนะฮะเป็น2คนสุดท้ายของผู้แข่งขันตาบอดนะครับ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ เอครับผม
โอ้ยยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับโอ้ย
เอ้ ย นั่นหมายความว่าวันนี้ไบรท์คือผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อนะฮะ คะแนนที่อยู่ในมือผมเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าห่างกันแค่ 0.5 คะแนนจริงๆ
อีกแล้วเหรอ
กรรมการหนักใจมากๆในการที่ต้องคัดเลือกเราต้องดูคะแนนจากทุกส่วนนะครับทั้งการตอบคำถามรวมถึงส่วนของการแสดงทุกอย่างหมดเลยนะฮะ วันนี้ไบรท์คือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวิแล้วก็คุณเอด้วยนะฮะกรรมการครับมีอะไรอยากพูดคุยกับไบรท์บ้างครับ พี่ตรีครับ
ฝากไบรท์ไว้นะครับว่า ขอให้ใช้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ได้จากรายการนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างในการที่เราจะเป็นคนที่รู้เท่าทันสื่อแล้วก็ขยายผล ไปสู่สังคมแล้วก็ทำให้สังคมเข้าใจทั้งในมิติของการรู้เท่าทันสื่อทำให้สังคมเห็นถึงศักยภาพของเราที่เป็นคนคนหนึ่งในสังคมที่มีความหลากหลายเนี่ยนะครับแล้วก็ให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมที่เรียกว่าเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริงๆนะครับแล้วก็การรู้เท่าทันสื่อจำเป็นในสังคมนี้ที่เราประกอบด้วยทั้งคนดีและคนไม่ดีอะไรต่างๆนานามีทั้งมิจฉาชีพมีทั้งอะไรที่อาจจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อสังคมก็ฝากไว้ด้วยนะครับไบร์ทขอบคุณมากๆที่มาเข้าร่วมในรายการของเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ตุ้มเหน่งครับ
เราไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อให้ตัวเราได้ พัฒนาแค่ตัวเราเท่านั้น แต่คุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ที่ว่า เรายอมเปิดเผยตัวเอง เสียสละเพื่อให้ผู้อื่นได้เติบโต ได้พัฒนา ตรงนี้คือคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ ซึ่ง พี่คิดว่าไบรท์ได้พิสูจน์ทั้งหมดแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ น้องทันครับ
การรู้เท่าทันสื่อนี้มันไม่ใช่เพียงแค่แบบให้คนให้ข้อมูลคนหรือว่าเข้าใจในเรื่องของสื่อมากยิ่งขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่ทันคิดว่ามันเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เอาไปต่อยอดกับงานอื่นๆได้ก็ขอให้พี่ไบร์ทโชคดีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ไบร์ทครับพี่ไบร์ทมีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆหรือกรรมการของเราไหมครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆกรรมการพิธีกรทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ พี่เอ๋พี่วีนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ต่อไปครับจริงๆแล้วทั้งสองคนนี้ใครก็ได้เลยผมเชียร์หมดเลยนะครับแล้วก็ยินดีดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ สื่อยอดนักสืบแล้วก็การรู้เท่าทันสื่อจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเนาะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้ามาเข้าร่วมโครงการหรือว่ามากิจกรรมในวันเนี้ยเราก็ไม่ได้ตระหนัก กับมันขนาดนั้นนะครับจนมาผ่านแบบกิจกรรมแบบเนี้ยครับก็ทำให้เห็นถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่รอบตัวเราแล้วก็มีอะไรมีรายละเอียดหลายอย่างที่เราควรจะรู้แล้วก็เอาไปบอกต่อได้ครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับไบรท์นะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
นี่คือผู้เข้าแข่งขันคุณภาพของเราอีกหนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่2คนเท่านั้นต้องไปชิงกันต่อนะครับ
จริงๆ แล้วนะคะการ์ตูนไม่อยากจะให้มีใครตกรอบไปเลยจริง ๆ ค่ะ อยากจะให้แข่งขันกันต่อไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ เพราะเราเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันซะแล้วค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าถึงจะมีคนตกรอบครับ แต่ว่าสิ่งที่มากกว่าการแข่งขันครับ คือมิตรภาพของผู้แข่งขันครับ
คุณผู้ชมครับ หมดเวลาแล้วนะครับ ส่วนการแข่งขันนั้นก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ครั้งหน้ากลับมาติดตามได้ใหม่กับพวกเราในรายการ สื่อยอดนักสืบ สวัสดีครับ